ปรากฏการณ์บุญบั้งไฟพญานาคเรื่องจริงเรื่องลวงโลกทุกวันนี้ครับมีคนยื่นตรวจสอบแล้วว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับลวงโลกอ้าวแล้วความเชื่อผมอะความเชื่อผมอยู่ไหนมาติดตามฟังรายละเอียดกันดีกว่าอ๋อทนายรณรงค์เนี่ยเคยเจอพญานาคด้วยนะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สวัสดีครับเพื่อนๆ YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจวันนี้นะครับอยู่กับทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับใครที่ยังไม่เคยกดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจ YouTube ทนายคู่ใจ TikTok ทนายคู่ใจก็เข้าไปกดติดตามได้นะครับเรามีเรื่องราวดีๆลงให้ติดตามเยอะเลยครับวันนี้ครับออกพรรษาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาใครไปเที่ยวไหนมาบ้างผมนี่ไปเที่ยวเกาะทะลุมากับก๊วนทนายดังๆนะก็ทั้งทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดทนายรัชพลศิริสาครทนายเจมส์นิติธรแก้วโตทนายเกิดผลแก้วเกิดนะไปกันครบเลยนะทนายอาคมนะพี่โจ้ของเรานี่เองนะไปกันครบเลยนะอ่ะทีนี้ครับตำนานพญานาคบั้งไฟพญานาคปรากฏการศรัทธาริมแม่น้ำฝั่งโขงในวันออกพรรษาทุกๆค่ำคืนของวันออกพรรษาสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเราจะเห็นภาพของประชาชนมากมายที่พากันไปยืนรอริมฝั่งแม่น้ำโขงเพื่อชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคหรือบั้งไฟผีเป็นประจำทุกๆปีซึ่งจะมีเวลาเกิดที่แน่นอนเสมอๆวงเล็บถ้าปีไหนมีเดือนแปด สองครั้งปรากฏการณ์นี้ก็จะเกิดในวันแรมหนึ่งค่ำเดือนสิบเอ็ดซึ่งตรงกับวันออกพรรษาของลาวปรากฏการณ์นี้จะเกิดขึ้นในจังหวัดหนองคายและจังหวัดบึงกาฬโดยเฉพาะที่หนองคายจะเรียกได้ว่ามีนักท่องเที่ยวไม่ต่ำกว่าแสนคนสร้างรายได้สะพัดปีละกว่าร้อยล้านบาทและมีการจัดกิจกรรมอย่างยิ่งใหญ่สนุกสนานแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่สุดของคืนก็คงไม่พ้นตำนานพญานาคนั่นเองปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นปีละประมาณหนึ่งครั้งในช่วงวันออกพรรษาหรือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดตามปฏิทินลาวซึ่งอาจตรงกับแรมหนึ่งค่ำหรือขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดของไทยโดยแต่ละปีจะปรากฏขึ้นประมาณ สามถึงเจ็ด วันมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนลูกบั้งไฟพญานาคในแต่ละปีจะพบที่จังหวัดหนองคายหน้าวัดไทยและบ้านน้ำเปอำเภอโพนพิสัยวัดอาหงจังหวัดบึงกาฬแต่จุดที่ประชาชนเชื่อถือว่าเป็นเมืองหลวงของพญานาคนั้นอยู่ที่แก่งอาหงจังหวัดบึงกาฬหรือที่เรียกว่าสะดือแม่น้ำโขงนั่นเองเป็นจุดที่ลึกที่สุดของแม่น้ำโขงที่ชาวประมงเคยใช้เชือกผูกหินหย่อนลงไปในหน้าแล้งแล้ววัดดูปรากฏว่ามีความลึกเกือบสองร้อยเมตรความเชื่อและตำนานของพญานาคแห่งแม่น้ำโขงพญานาคนั้นอาศัยอยู่ในเมืองบาดาลมีนิสัยดุร้ายมีพิษร้ายแรงในตัวถึงหกสิบสี่ชนิดอาศัยอยู่ในใต้ดินหรือบาดาลในสมัยพุทธกาลมีพญานาคตนหนึ่งนั่งฟังธรรมเทศนาของพระพุทธเจ้าแล้วเกิดศรัทธาจึงเลิกนิสัยดุร้ายและแปลงกายเป็นมนุษย์ขอบวชเป็นพระภิกษุแต่ติดที่เป็นสัตว์เดรัจฉานจึงไม่สามารถบวชได้นาคนั้นผิดหวังมากจึงขอถวายคำว่านาคไว้ใช้แทนผู้ที่จะเข้ามาขอบวชในพระพุทธศาสนาเพื่อเป็นอนุสรณ์ในความศรัทธาของตนและปวารณาตนเป็นพุทธมามกะสืบไป ต่อมาเมื่อครั้งพระพุทธเจ้าเสด็จจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์หลังจากเสด็จไปโปรดพุทธมารดาจนครบหนึ่งพรรษาหนึ่งพรรษาก็ประมาณสามเดือนนะไม่ได้เป๊ะนะครับเมื่อกลับสู่โลกมนุษย์ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดเหล่าพญานาคีนาคเทวีพร้อมทั้งเหล่าบริวารจึงจัดทำเครื่องบูชาและพ่นไฟถวายซึ่งต่อมาชาวบ้านเรียกว่าบั้งไฟพญานาคแม่น้ำโขงนั่นเองมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับพญานาคเช่นกันซึ่งเป็นความเชื่อโบราณที่เล่าสืบต่อกันมาของชาวไทยที่อาศัยอยู่ในแถบจังหวัดที่ติดกับแม่น้ำโขงและคนลาวแห่งประเทศลาวบอกว่าแม่น้ำโขงนี้เกิดจากการเดินของนาคตนหนึ่งชื่อว่าปู่เจ้าศรีสุทโธนาคตนนี้เมื่อเลื้อยไปเจอภูเขาหรือก้อนหินก็จะเลื้อยหลบผิดกับนาคตนอื่นๆที่เลื้อยผ่านตรงไปเลยเส้นทางทางเดินของเจ้าศรีสุทโธจึงมีลักษณะคดเคี้ยวไปมาเรียกกันว่าลำน้ำคดหรือลำน้ำโค้งซึ่งต่อมาเพี้ยนเป็นลำน้ำโขงโอ้นี่คือที่มาของแม่น้ำโขงนี่เองคำอธิบายของบั้งไฟพญานาคในเชิงวิทยาศาสตร์บอกว่าบั้งไฟพญานาคคือก๊าซมีเทนไนโตรเจนเกิดจากแบคทีเรียที่มีความลึก สี่ถึงสิบสาม เมตรอุณหภูมิไม่ต่ำกว่า สิบห้า องศาเซลเซียสปริมาณออกซิเจนน้อยในวันที่เกิดปรากฏการณ์มีแดดส่องช่วงเวลาประมาณ สิบ สิบสาม และ สิบหก นาฬิกามีอุณหภูมิสูงกว่า ยี่สิบหก องศาเซลเซียสทำให้ความร้อนมากพอจะย่อยสลายสารอินทรีย์และจะมีก๊าซมีเทนจากการหมัก สามถึงสี่ ชั่วโมงมากพอให้เกิดความดันก๊าซในผิวทรายทำให้ก๊าซหลุดออกและพุ่งขึ้นสู่ผิวน้ำเมื่อเกิดการสันดาปเกิดขึ้นจึงติดไฟแต่ก็มีบอกว่าทางฝั่งลาวเองก็มีการยิงกระสุนสองวิถีขึ้นฟ้าในวันออกพรรษาแต่ลักษณะจะแตกต่างจากบั้งไฟพญานาคที่เกิดขึ้นบริเวณกลางแม่น้ำโขงแต่ลักษณะการพุ่งสู่ท้องฟ้าจะแตกต่างกันจนสามารถแยกแยะได้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังครับคือตำนานของบั้งไฟพญานาคบั้งไฟที่มาในช่วงวันออกพรรษาตามศรัทธาของคนไทยที่มีความเชื่อเรื่องราวก่อนหน้านี้นะครับเคยมีประชาชนคนไทยบางกลุ่มที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ตั้งคำถามว่าบั้งไฟตัวนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติหรือไม่ หลายๆคนไปตามถ่ายมานะครับ ไอ ที วี สมัยเมื่อ สิบยี่สิบ ปีก่อนไปตามถ่ายมาเขาบอกว่าบั้งไฟตัวนี้เกิดจากการที่คนในประเทศลาวยิงปืนพลุขึ้นฟ้าเพื่อเป็นการเฉลิมฉลองวันออกพรรษาของประเทศลาวแต่คนไทยเข้าใจว่าเป็นบั้งไฟของพญานาคก็เลยฉลองโห่หิ้วกันล่าสุดนะครับสัปดาห์นี้มีคนไปยื่นเรื่องถึงสถานทูตลาวเป็นประเด็นใหญ่นะครับในแอดมินเพจพิสูจน์บั้งไฟพญานาคไปที่หน้าเอกอัครราชทูตลาวโดยนายสมภพคำสวัสดิ์แอดมินเพจพิสูจน์บั้งไฟพญานาคนำหลักฐานที่เป็นรายชื่อหมู่บ้านภาพถ่ายและคลิปวิดีโอที่บันทึกการเกิดบั้งไฟพญานาคมายื่นให้สถานเอกอัครราชทูตลาวสืบหาความจริงกรณีการเกิดบั้งไฟพญานาคเป็นการยิงกระสุนแสงจากหมู่บ้านฝั่งลาวซึ่งสร้างความเข้าใจผิดให้คนไทยมาหลายสิบปีแหมอยากจะใช้คำว่าหลายทศวรรษก็ได้นะเกินร้อยปีหรือยังนะทีนี้ ในการตรวจสอบดังกล่าวแอดมินก็มีหลักฐานที่ไปถ่ายด้วยไม่ว่าจะเป็นโดรนไม่ว่าจะเป็นภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวพิสูจน์ให้เห็นเลยว่าไม่ใช่การยิงจากตลิ่งแต่ยิงลึกเข้าไปในส่วนน้ำส่วนตัวเชื่อว่าบั้งไฟพญานาคเกิดจากฝีมือมนุษย์นี่นะครับการโต้แย้งกันระหว่างกลุ่มความเชื่อกับกลุ่มวิทยาศาสตร์วิทยาศาสตร์นี่คือต้องพิสูจน์ได้ทำกี่ครั้งก็ต้องเหมือนเดิมถ้าบอกเป็นแก๊สมีเทนก๊าซมีเทนต้องพิสูจน์จุดที่มีแก๊สขึ้นมาให้ได้ทีนี้ครับเรื่องพญานาคเนี่ยก็เป็นตามแต่ละศรัทธาของบุคคลนั้นๆแต่ที่ทนายรณรงค์เคยเจอนะผมเนี่ยนะช่วงออกพรรษาเนี่ยผมเคยมีอยู่ปีสองปีช่วงนั้นผมไปบวชอยู่เป็นพระสายวัดป่าพอสึกออกมาปุ๊บก็ยังปฏิบัติอยู่จนช่วงหนึ่งครับฝันถึงพญานาคโอ้ในความฝันนี่นะที่มาหานี่นะตัวใหญ่มาก ใหญ่ประมาณใหญ่กว่าคนน่ะใหญ่กว่าคนน่ะใหญ่ประมาณเนี้ยแค่ไปจับเกล็ดงูเนี่ยก็รู้สึกว่าน่ากลัวแล้วนะตอนนั้นคือรู้สึกกลัวมากทีนี้ครับในวัดป่าภูทับเบิกที่ผมเคยไปบวชอยู่พรรษาหนึ่งเนี่ยนะก็มีตำนานมีเรื่องเล่าถ้าใครอยากพิสูจน์ว่าพญานาคมีจริงหรือไม่ให้ไปลูบท้องพญานาคที่วิหารแล้วพญานาคจะมาหาปรากฏมีคนที่มาทำบุญบางคนอยากลองของไปลูบคืนนั้นไม่ได้นอนครับพญานาคมาหาจริงนี่คือเรื่องของความเชื่อในแต่ละบุคคลพญานาคเองเนี่ยก็เป็นสัญลักษณ์ของความเจริญรุ่งเรืองของบางคนบางคนเชื่อว่ามีร่างทรงพญานาคผมเองก็เคยมีคนมาทักว่าเป็นร่างทรงของพญานาคเหมือนกันให้ปฏิบัติตามแต่ทีนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละบุคคลแต่ต้องบอกอย่างหนึ่งว่าตามหลักพระพุทธศาสนาแล้วเนี่ยพญานาคยังไม่ใช่จุดสูงสุดที่พระพุทธเจ้าเอาหลักธรรมคำสอนมาสอนในกรณีไม่ว่าจะเป็นบั้งไฟจริงหรือบั้งไฟปลอมในเรื่องของความเชื่อและของคนไทยและคนลาวก็คงไม่หมดความเชื่อนี้ไปอย่างแน่นอนในมุมมองส่วนตัวทนายรณรงค์คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเอาอย่างแรกเลยนะครับตอนเด็กๆนะผมปูเสื่อนอนอยู่บ้านเปิดทีวีนะรอลุ้นว่าบั้งไฟจะขึ้นฟ้าเมื่อไหร่นี่คือความเชื่อของคนอีสานของคนในพื้นที่ถ้าไปบอกว่านั่นน่ะคือเสียงปืนเนี่ยยิงขึ้นไปเนี่ยโอ้คนไม่เชื่อแน่นอนเพราะฉะนั้นใครจะเชื่อใครจะศรัทธาเป็นเรื่องของคุณเลยแต่ว่าวิทยาศาสตร์บอกว่าแบบนี้เชื่อไม่เชื่อแล้วแต่วิจารณญาณเลยเรื่องนี้ดูจะเป็นการถกเถียงกันไม่จบจนถึงปัจจุบันและล่าสุดมีการเปิดเผยรายชื่อของหมู่บ้านที่ยิงกระสุนส่องแสงหลอกคนไทยเป็นบั้งไฟแล้วให้สถานทูตลาวตรวจสอบถ้าสามารถตรวจสอบเรื่องดังกล่าวได้จะสามารถเอาผิดคนกระทำความผิดและมีโทษอย่างไรอย่างแรกเลยนะครับถ้าเกิดที่เมืองไทยยิงปืนส่องแสงเนี่ยเป็นคนไทยอยู่ในแผ่นดินไทยผมว่าโดนจับทำไมโดนจับอย่างแรกเลยนะครับสร้างความตื่นตระหนกตกใจให้กับคนทั่วไปมีโทษจำคุกและโทษปรับอย่างต่อมามีส่วนเกี่ยวข้องในการทำให้คนเนี่ยมาลงทุนธุรกิจมาซื้อทรัพย์สินในจังหวัดหนองคายราคาแพงขึ้นหรือเปล่าถ้าเกี่ยวข้องอาจร่วมกันฉ้อโกงก็ได้แสดงข้อความเป็นเท็จแต่เมื่อเขาอยู่ที่ประเทศลาวหรือเป็นคนไทยไปยิงปืนที่ประเทศลาวกฎหมายเอาผิดไม่ได้ไม่ได้มีความเชื่อมโยงเพราะงั้นเนี่ยเอาผิดไม่ได้เพราะเหตุเกิดที่ประเทศลาวใช้กฎหมายคนละฉบับถ้ามีคนกระทำเรื่องบั้งไฟปลอมเป็นเรื่องจริงนั้นอยากพูดอะไรเกี่ยวกับคนที่กระทำเรื่องนี้หรือไม่อย่างแรกเลยนะครับถ้าเขาทำบั้งไฟปลอมขึ้นมา เฮ้ยมันก็ดีแล้วหรือเปล่าอ่ะที่เขาพิสูจน์ว่ามันเป็นเรื่องจริงว่ามันเป็นของปลอมอย่างน้อยๆจะได้ไม่ต้องมาถกเถียงกันเป็นทศวรรษทศวรรษแบบนี้อยากฝากอะไรเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวทั้งที่คนเชื่อและคนไม่เชื่อใครจะศรัทธาใครจะเชื่อเป็นวิจารณญาณของคนนั้นแต่ใครที่ต้องการทางพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์มาว่ากันแต่ส่วนหนึ่งนะครับอะไรก็ตามที่เป็นศรัทธาที่เป็นความเชื่อแล้ววิทยาศาสตร์พิสูจน์แล้วว่ามนุษย์สามารถสร้างได้และมนุษย์เป็นคนสร้างอันนั้นน่ะไม่ใช่อภินิหารนะครับเป็นการหลอกลวงต้มตุ๋นถ้าใครนะครับที่ชอบก็กดติดตาม YouTube Channel Fanpage Facebook ทนายคู่ใจไว้นะครับไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ